ถ่ายบ่ได้ จักมันเป็นอีหยัง
เช้านี้
เป็นจักมันโทรศัพท์มันสิห่างอะไร
มองเห็น
นี่แม่มันเป็นแบบ
อุบาสกอุบาสิกาหลายบ้านที่จำหน้าได้
คันเฮา
ไม่ว่าจะเป็นก้านเหลือง
ทางพุ้นก็ไปนั่งได้เด้อครับ ทางพุ้นก็นั่งได้
ท่านางแน
นี่แม่ มันขึ้นแบบนี้แม่
โนนสะอาด ดอนหัน
ตอนนี้ อนุญาตให้เข้า
บ้านใกล้เรือนเคียง
อนุญาตแม่กด การตั้งค่าแอป
ทางขวางก็เห็นเนาะ
การตั้งค่าแอป
บ้านทางขวางคุณแม่จำชื่อไม่ได้ แต่ก็จำหน้าได้
เปิด
บางท่านก็จำหน้าได้
ได้แล้วติ
จำชื่อไม่ได้
ก็ต้องเปิดแอป
ก็ถ้าได้
น่ะ
ทักทายก็จะจำกันได้ ก็ขออนุโมทนาเห็นหน้ากัน
บ่ให้วิดีโอเลยติ
ซึ่งก็มีหน้าเก่าๆ เดิมๆ น่าจะ
เนี่ยมันคือบ่ให้ล่ะฮะ
ก็จะได้มองเห็นความทุกข์ในวัฏสงสาร
ไลฟ์สดบ่ได้
ภายภาคหน้า
แม่นเนาะ จั่งเป็น
ซึ่งเราก็คาดคะเนไม่ได้เลย
แต่ว่าถ่ายอันนี้อาจจะได้อยู่
ถ่ายรูปได้อยู่
ปัจจุบันนี้
ถ่ายวิดีโอแม่ แม่ถ่ายวิดีโอ
นำพาตัวเองมาทำซึ่ง
นี่
สิ่งที่ควรที่จะกระทำไว้
อันนี้ จ้ะ อ๋อ
เพื่อจะเอาไว้ประดับ
เออ คันยูทูบนั่นเข้าไปเบิ่งเด้อ แม่ติ๋วก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่น่ะ ฉันเข้ายูทูบได้เดี๋ยวนี้
สูงสุดก็คือให้
ฉันไปเล่นยูทูบเด้
พ้นจากทุกข์
อันนี้ฉันก็ถ่ายส่งยูทูบพุ้นเด้นี่
พ้นไม่ได้มากก็พ้นให้ได้น้อยๆ นะ ก็จะไม่ได้ทุกข์เยอะ ซึ่งพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระอาจารย์
อันกดอันนี้ยัง
ผู้มีความรู้ ท่านก็ได้ถ่ายทอด
ถ่ายเอา ถ่ายแล้วจั่งโพสต์เอา
ความรู้ให้
เอาถ่าย
ผู้ได้ยินได้ฟัง
จ้ะ
บารมีของเราก็ไม่เท่ากัน บางคนก็ได้ฟังแล้วก็เข้าใจในเดี๋ยวนั้น บางคนได้ฟังแล้วก็ต้องได้ฟังอีก บางคนได้ฟังแล้วก็ต้องฟังให้เรื่อยๆ ฟังซ้ำๆ ฟังมากๆ จนเข้าใจ บางคนก็ฟังเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยที่จะเข้าถึง
เรียกว่า ลืม
บัวสี่เหล่า
เอาไปเอาติละ อันที่บ่ใส่ไข่นั่นน่ะ สั่งให้แม่ชีย่างให้ เจ้าบ่บอกข่อยเนาะ ข่อยสิได้เฮ็ดไว้ให้
บ่รู้ว่า
เพิ่นน่ะแม่ชีน่ะย่างให้นั่น เตามันบ่ค่อยไข่
พระอาจารย์
ได้ล่ะ
ได้บ่
ได้ ได้
มีความรู้
บ่ทันกดอยู่เด้ ถ่ายวิดีโอยาวให้
ได้นำพาอย่างถูกต้อง ซึ่งเมื่อคืนท่านก็ได้เทศนา
พิซซ่า
โอ้ พระอาจารย์
เอากดเอาบัดนี้
อาตมาก็ได้นั่ง
เห็น ฟัง เห็นแม่บ่
เห็น
ก็มีความลึกซึ้งกินใจในคำอธิบาย ซึ่งวันนี้ก็มีพระธรรมกถึกก็